วันนี้เราก็อุ๊ย <coughs> ของใครวะ นี่เราอยู่ที่บ้านพี่แบงค์นะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้จริงๆก็แอลกอฮอล์มีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าบอกเลยว่าเรา safe เพราะว่าเรากินในบ้านพี่แบงค์เลยบ้านตัวเองนะ ในวันนี้ก็เรียกว่ากักกันพื้นที่บริเวณอะไรชัดเจนนะครับก็คือไม่ให้เข้าไปพื้นที่ในบ้านคือให้กินในพื้นที่โซนด้านนอกนะ นี่อย่างนี้เลย มึงทำโรงจอดรถมา เพื่ออะไร <laughs> เพื่อสิ่งนี้ชัดนะใช่ปะ นี่ ผมมากับกล้องนะครับ
เฮ้ยโด
อะไรอันนี้ของใครอ่ะอ๋อออฟตัส
ออฟตันส่งมาให้
เฮ้ยออฟตัสเขาไม่เคยขาดนะ
ใช่ออฟตันนี่ไม่เคยพลาดเลยส่งให้ทุกครั้งเลยนะ
อะไรวะอยากรู้เลยวะ
อยากรู้ว่าแกะไหม
เอาแล้วเดี๋ยวพี่ดิเหมือนจะสกรีนชื่อพี่เลยนะเว้ย เดี๋ยวของผมรอก่อนนะกำลังเดินทางมา
ได้เลย อะไรวะเนี่ย
<laughs> ใครมีกรรไกรให้พี่วะ
จริงออฟตันต้องแพ็คดีขนาดนี้ก็ได้นะครับ
<laughs> คุณ
ถ้าดูคลิปนี้อยู่ ส่งให้ผมทุกโอกาสเลยผมเกรงใจมากผมมากครับ
ระวังโดนกล้องระวังโดนกล้อง พี่เดาอ่ะพี่ลองเดาก่อนคืออะไรพี่คิดว่าเป็นอะไร ลองเดาอ่ะลองเดาก่อนแกะ
ปัญหาคือแกะไม่ว่าชื่อเอสวิดีโอแต่ไม่ขาดแล้วไอ้สัส
พี่ ลองเดาก่อนไหมลองเดาก่อนไหม
ส่วนมากของประมาณนี้ส่วนมากจะเป็นไม้พูนะไม้พูไม้สนุกอะไรพวกเนี้ย
กูลุ้นกูลุ้น
โอเคครับนี่ได้ของจากออฟตัดด้วยนะเราแกะดูกันผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรตอนแรกเดาเป็นไม้พู
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็ดโด
เฮียเขาโคตรแบบ
ผมเดาถูกว่าผมเดาถูกว่า
เขาโคตรแบบหาทำอ่ะ
เฮ้ยเจ็ดโด
เฮ้ยสวยว่ะ อุ้ยชอบชอบชอบ
เชี่ย
เฮ้ยเขาชอบเลย
ปัญหาคือผมอะไม่ได้เล่นสนุกเล่นพูหรอกแต่ผมชอบตรงที่
ไม่เขาไปทำลาย
เขาเอาไปทำลายเป็นลายเหมือนในเกมให้ครับเฮ้ยเชดโด
ร้านเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
หัวคิววะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าใช่
อุ้ยเชีย
เอาไว้ผลเอาไว้ผล
นี่มันมี Happy Birthday อยู่
เชดโด
detail
เอาแล้วงานนี้ ถึงเวลาผมคงต้องเดินสายแล้วแหละ แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ ยาอมแก้เจ็บคอ
<laughs>
พอรู้ว่าชอบแหกปากออก stream โอ้โห โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
สุดยอด
แตกเลยเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณเอาตัดมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยสวยสวยสวยไหนไหนโชว์ไม้เนี่ยเอายืน
เย็นโต
ท่าไหนขอดูท่าเลย
ไม้ผู
ขอดูท่าเลย <laughs> ไม่ได้ <laughs> เออ เดี๋ยว สวยสวยสวย
ครับ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
เอารูปไหมพี่เอารูปไหนเอารูปไหนเขาทำมาให้ไงเอาตัด
แกะน่าจะแกะลายไป
เนี่ย อย่ามาแก้ว
<laughs> งงอยู่งงอยู่
อย่ามาแก้วไว้
เร็วๆเมียมึงรออยู่พี่
มันอ่ะกูสนุกว่าไม่เล่นให้กูมาเพื่อ
ไม่งั้นผมเอาบ้านผม
ได้ไว้เอาไปเล่นได้
สวยด้วย
Doowhite ด้วย
เออ
ยังไงกูก็ใช้ได้ไม่ใช่ Edwin ไง Edwin ต้องอยู่กับมันไงแต่ถ้า Doowhite อยู่กับกูได้
เอาตักส่งมาให้เอาตักส่งมาให้ไม้พูดูไว้
ทุกคนอันนี้คือของวันเกิด หารกันกับน้องติวเสื้อแมนยู30 ปี
ปีเก่าเหรอ
ปีเก่า
แล้วแต่เป็นของใหม่เหรอ
ปีเก่าของเก่าวินเทจ
บอกราคาได้ปะ
ไม่ได้ บอกแค่ว่า30
ถึง
ปี
10K ไหม
ไม่ถึง
ถึง5หลักไม่ถึงเหรอ
หักเอามาอีกทีนึงบอกก่อนเลยว่า30 ปีนะคะ
แท้ไหม
แท้
<laughs> รอยคีนรอยคีนชื่อรอยคีนนะตำนานแมนยู
ไม่รู้เหมือนกัน
รอยคีนรอยคีน
กัปตันครับกัปตันในตำนาน
โดนอะไรโดนอะไร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ใส่เลยไหมใส่เลยไหม
ไม่ได้มีเสื้อลูก ลูกทำให้
โอ้ย
ไหนบ้างเสื้อนี้ลูกทำให้นี่ฝีมือลูกนะเอาเรื่องจริง
เอาเหรอ อันนี้วันเกิดทำให้เหรอ
เนี่ยเออแอบไปทำมาให้
เดี๋ยวก่อน น่ารักอยู่นะ
เอลินเป็นคนเอเธอร์เป็นคนทำให้
แหมถ้าไม่ใช่ลูกทำจะบอกว่าอะไรใครทำเสื้อเลอะ
ไม่ใส่เลย นี่มือลูกเนี่ยเห็นไหม
น่ารักน่ารัก
นี่เป็นคนทำเอง
ดีแล้ว
หมดเลยทั้งตัว อันนี้มือจากละปาดลงไง
แล้วก็มีแววเป็นศิลปะนี่หว่า มีเอาเป็นอาร์ต
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้มาไว้ขี้
เป็นบรรยากาศนะท่านผู้ชมรอก่อน
บรรยากาศใช่บรรยากาศก็บรรยากาศในงานก็สนุกก็อย่าบอกว่ามีน้องๆ Doowhite ด้วยเวลาคือเป็นน้องๆ Doowhite แล้วก็มีพวกแบบแฟนๆบ้างแฟนเพื่อนอะไรแฟนน้องๆอะไรอย่างงี้แล้วก็มีพวกเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากบอกว่ามีก๊อฟเทนโบ๊ทอะไรอย่างงี้ก็อยู่กันครบหมด
เดี๋ยวมาเรื่อยๆมาเรื่อย
ใช่แล้วก็จะมั้งไม่มาแล้วอ๋อมี
ๆโอ้ยเทนไอ้เทนไงเขา
มีเทนยังไม่มาส่วนก๊อฟเลยบ้านไกลครับก๊อฟมันมาไกลรถติดมากเพื่อนผมรถติด
ไกลตรงไหน
ทั้งที่เพิ่งเจอผมตอนบ่าย 2นะเจอกันบ่าย 2เจอกันหน้าบ้านแล้วคุยกันเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว6 โมงบ่าย6 โมงทุ่มนึงเจอกันนะเพื่อนโอเคได้เพื่อนเดี๋ยวรีบมาเลย น่าจะมาไกลรถติดน่ามาเดี๋ยว6 โมงพรุ่งนี้มั้ง นะฮะเดี๋ยวมา ไป
รถที่ของใคร
รถคนประกอบ
อ๋อ เอาเรื่องว่ะ สวยอยู่
เฮ้ยคลาสสิกเลยเหรอ
คลาสสิกเลย
ตรงรุ่นปะ
อุ้ยร้อน
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ผู้เด็กริเวอร์ทางนี้ผู้เด็กริเวอร์
สร้างศัตรูด้วยว่ะเราสร้างศัตรูด้วยว่ะ
ครับกัปตันทีมตำนานนะครับ
เดี๋ยวไอ้ติวบอกว่าสักวันจะไปเอาลายเซ็นมาให้
เดี๋ยวโอ้โหอันนั้นยากเกิน อันนั้นไม่ยากน่าจะเป็นไปได้ยาก
มันเขามาอยู่นี่เขามาไทยอยู่นี่รอยคีน
จะไปหาเจอได้ยังไงยากเกินคุยกับพวกเป็นดาราไปตามไทย
พูดเหมือนณเดชน์เลย
ถ้าไก่
เนี่ยอันนี้คือน้องปื้มโอ้มึงเอาสีมาเก็บด้วยเหรอ
ไม่แบบว่าให้ดูเผื่อถ่ายลงถ่ายรูป
เบื่อเติม
มันยังรอดใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้บอก story ก่อนคือผมอ่ะ มีคือนั่นแหละผมเคยทำรูปพี่แบงค์วันเกิดประมาณ น่า30 ปีที่แล้วตอนนั้นเป็นรูปแบบเหมือนเอารูปมาแล้วก็ไปทำเป็นเลโก้ใช่ไหมแต่ว่ารอบเนี้ย
อ๋ออ๋ออ่ะ
ซึ่งเขาอ่ะบอกผมว่าเขาชอบแต่ทีเนี้ย จริงๆอะผมอะมองว่าเขาก็มีทุกอย่างแล้วแหละแล้วก็ไม่รู้จะให้อะไรคือเราอยากให้อะไรที่มันเป็นแบบงาน craft งานที่แบบ มันเขาเรียกอะไรสร้างมาเพื่อแบบชิ้นเดียวอะไรเงี้ย
มีคนเดียวบนโลกมีชิ้นเดียวบนโลก
มีชิ้นเดียวมีชิ้นเดียวอะไรเงี้ยก็เลย จริงๆกับผมมาเสพงาน artist เยอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าจริงอะอยากจะให้พี่แบงค์เป็นงาน artist แต่ว่าตัวเขาอาจจะยังไม่อินไม่รู้จักอะไรขนาดนั้นนะก็เลยแบบเฮ้ยเรานึกถึงน้องน้องรักน้องชายก็มีน้องปื้มนะพี่ทำงานที่เอมาด้วยกันแล้วก็ น้องเป็นคนที่แบบอยาก เขาเรียกทำพวกกราฟิกแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะลองให้น้องทำรูปเนี้ยเป็นเซอร์ไพรส์พี่แบงค์ exclusive นะมึงมาเล่า story กูฟังหน่อย story อะลืมไว้นะ
ก็อันนี้เป็นคานไม้ครับที่ เราต่อขึ้น
ไม่ใช่หมายถึงรูปสิ ไอ้น้องปื้มนะครับ
สวัสดีครับผม
อั นนี้เขาเรียกงาน original นะก็คือแบบว่าเป็นแบบงานชิ้นเดียว ถ้าในศัพท์ของ artist ก็คืองาน original งาน canvas ถ้างานปริ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสามารถ repeat ได้แบบ1/10 2/10 3/10อะไรเงี้ยเอาไปปริ้นแต่เนี้ยคือเราไม่ปริ้นก็คือรูปเดียวจบเลยแล็ก
ไฟรถสะท้อนแล้วแบบเห็นเลยเนี่ย
คือแบบแลกเกอร์กูยังกินหึงเลย
สีมัน
เนี่ยstory ให้น้องเล่าเดี๋ยวผม ไม่แน่ใจละ
ตรงนี้กล้องมองเห็นใช่ไหมครับ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เห็นไหม
โอเค
แต่ไม่เห็นเต็มทั้งหมดนะ
ไม่หมายถึงว่าเห็น artwork เนาะจะได้แบบเล่าได้มันเป็นประมาณว่าคือตัวพี่แบงค์เนี่ยใช่ไหม
ก็เห็น
เขาอะผ่านอะไรมาหลายอย่างมากคือผมก็อยากให้เขา feel เหมือนแบบว่านักเดินทางท่องกาลเวลาอะไรประมาณนี้แบบเริ่มมาที่โลกใช่ไหมแบบเขาผ่านมาหมดแล้วทุกโลกทุก
เล่าเลยหน่อยกูหนัก
เรื่องราว ก็แบบอ่ะยุครุ่งเรืองดาวรุ่งนี่ดาวรุ่งอันนี้ดาวรุ่งนะครับ feel เหมือนแบบอยู่ในยุคมาที่แบบรุ่งเรืองมาแล้วตอนไม่มีอะไรเลยก็มี
คุณต้อง
ผมสรุปให้สั้นๆก็ คือเราเปรียบชีวิตพี่แบงค์เหมือนแบบว่าเราได้ผจญภัยเราได้ผ่านแบบ
อ่า
ครับก็เหมือนพวกแบบเหมือนพวกโคลนอ่ะพวกต่ำตมอ่ะพวกแบบโคลนอะไรเงี้ยเราแบบ
ไหนๆก็ไหนๆละ
อ๋อแบบเจอ toxic อะไรมาใช่ไหมเออ
ไม่ต้องไปใส่ใจ ใช่ครับอันนี้ก็เหมือนแบบว่าพวกแบบเสี้ยนหนามอะไรเงี้ยนักรบออนไลน์นักรบคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยก็แบบไม่ต้องไปสนใจ
แฟ เขาเรียกว่าพวกคีย์บอร์ด
ใช่ใช่ครับ
คืออันนี้ผมพูดตรงนะผมอ่ะก็อย่างที่บอกไปว่าเคยทำรูปเนาะแต่อันนี้มาตากก็คือวาดเองทั้งหมดซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องปื้มมากๆที่แบบร่วมอุดมการณ์นี้กับผมคือผมมาแค่รู้สึกว่าแบบผมอินกับงานอาร์ตมากแล้วก็นึกถึงใครไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องก็น่าจะรู้จักพี่แบงค์ พอๆกับเราที่อยู่ทำ AA มาอะไรเงี้ยได้ซึมซับเรื่องราวเลยก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรสวยอะไรมากมายนะแต่ว่าผมมองว่าคุณค่าที่น้องได้ทำเนี่ยในช่วงเวลา1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้เวลา1เดือนนะอันนี้1เดือนเต็มในการทำนะครับก็ ผมว่า เดี๋ยวผมอยากเห็นหน้าพี่แบงค์ว่าตอนเห็นจะรู้สึกยังไง
อย่าว่าเลยคนเยอะผมก็กลัวแล้วเขาเห็นแล้วเขาแบบ อะไรแบบงง
เอาจริงผมแอบแบบตื่นเต้นนะใจสั่นนิดนึงแต่ว่าไม่รู้แกจะชอบไหม
ผมมุดแผ่นดินหนีเลยนะครับผมกลับรังสิตเลยนะ
อ่ะโอเคหนักแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าพี่แบงค์ก่อนว่าพี่แบงค์จะคิดเห็นยังไงชอบหรือเปล่า รู้สึกยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ
เย็นโด ขอชมขอชมขอชมครับ
มาไอ้ปื้มมาดิ
มันเสียงดังนะตรงนี้เหรอ
เรื่องรองเท้า ไอ้เย็นเชี่ย
มึงเปิดก่อน ไป อ่ะเอาให้พี่ดูก่อน
สวยไหมพี่ไม้
หนักนะบอกก่อน
ไอ้เชี่ย
ถือให้ดูก่อนอ่ะ
เฮ้ยไม้อะไรวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่
อ๋อ มาเข้ามาอะไรสิ มึงบอกว่าดิ เย็ดเค
ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า
คนชอบ ชอบพี่เหี้ย
เอาดีๆพี่
แล้วมึงเป็นคนวาดใช่ไหมเพราะกูจำลายเส้นมึงได้
ใช่เหรอ
แค่ดูลายเส้นก็รู้เลยว่าปืนวาด
เอาดีๆ
ชอบมาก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 ชอบ
คือจริงๆมันมีสาย story ในนี้ซ่อนอยู่ด้วยนะพี่
ยังไงครับยังไงอธิบายให้ฟังได้ไหม
ก็แบบว่าคือ
บอก story ก่อนนะ
ก็คือแบบว่าพี่แบงค์อะมาถึงตัวเนี้ยในช่วงอายุ31เนี่ย
อ่า
คนที่นำพาตัวพี่แบงค์มาเนี่ยก็คือตัวพี่แบงค์เองใช่ไหมแล้วก็โลโก้
อ่าอ่า
Edwin ตัวนี้ที่ผมทำมาเป็นเหมือนยานอวกาศที่แบบว่า
อ่า ครับ
เป็นยานพาหนะที่พาให้พี่อ่ะจากจุดตรงแต่ก่อนมาถึงตรงเนี้ยก็คือ Edwin โลโก้ยานตัวนี้เลย
เหมือนเราต่อสู้ผ่านแบบเส้นทางหลายทางมีอุปสรรค
ใช่ ก็จะแบบไม่ว่าจะ ดาวที่แบบไม่มีอะไรเลยดาวที่แบบรุ่งเรืองแบบมรสุมต่างๆหรือจะแบบว่า Easter egg เบาๆอะไรอย่างงี้เราก็แบบผ่านมาแล้วต่อให้พี่แบงค์อ่ะต้องไปเจอแบบสนามแบบไหนอ่ะไม่ว่าเจออะไรต่างๆนานานี้ผมก็จะแบบเหมือนเอา
อ่า
monster แต่ละประเภทอ่ะพี่ มาเปรียบแบบคน toxic ในปัจจุบันแบบพวกโคลนตมพวกแบบพวกหนามพวกเสี้ยนหนามพวกอะไรก็คือเหมือนว่าพี่แบงค์อ่ะนั่งยานลำเนี้ย Edwin ลำเนี้ยมา
เพลงก็ดังเหลือเกิน ไม่แต่พี่เอาไปใส่ของให้เอา เก็บไว้ก่อน
หลายดาวหลายเรื่องราวแล้วพี่พร้อมที่จะลุยทุกอย่างอยู่แล้ว
เฟียวสัตว์
แบบพี่ไม่ต้องกลัวอะไร
นี่ มีลายเซ็นด้วยฝาล่างแล้วก็วันที่
ไหน เย็ด
ลายเซ็น
ขอบมากครับ เดี๋ยวที่บอกว่า
บอกความรู้สึกหน่อยบอกความรู้สึกหน่อย
เฮ้ยคือชอบเดี๋ยวบอกว่าผมชอบอะไรพวกนี้ตรงที่ว่าผมรู้สึกว่ามันทำมาจากใจ ผมชอบอะไรที่รู้สึกว่าเวลาคนทำอะไรมาให้จากใจมากกว่าที่เวลาที่แบบคนซื้อของแพงๆมาให้ของแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่หมายถึงว่าแบบนี้ผมรู้สึกแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งใจทำมาเพื่อเราเพื่อให้เราจริงๆอะไรแบบเนี้ยมาอย่างที่น้องพลซื้อแบบว่าเลโก้เพื่อต่อมาให้อะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรพวกนี้ไม่ต้องมีราคาแพงหรอกแต่ว่าของขวัญวันเกิดอ่ะมันไม่ต้องแพงก็ได้แต่ว่าเป็นของอะไรที่มันมีมูลค่าต่อใจผมว่ามันคือที่สุดแล้วสำหรับผมนะ
ไปถ่ายรูปไป 1 2 3
ยิ้มดาราหน่อยยิ้มดารา ยิ้มแบบดารา
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ โอ้โหสูงใกล้เลย เอากล้องพี่ไหมเอากล้องพี่เปล่าโทรศัพท์ไปไหน
โคตรเฟี้ยว
ถ่ายเปล่าโทรศัพท์พี่เปล่า
เฮ้ยยังไงต่อได้ โคตรชอบ
เอาไปเก็บ
ว่าแต่
เดี๋ยว
ได้ครับน้องชาย เดี๋ยวนะสเกลนี้พี่ขอลองเทียบก่อนถ้าสมมติว่า
ผมอยากเห็นเลยอะผมอยากเห็นเลยอะ
วันนี้ห้อง stream เหรอ
สมมตินะ
ฮะ
อยากเห็นเลยถ้าอยู่มันเป็นไงวะ ที่ผมมาห้องบ้านพี่แบงค์ที่นี่ตอนแรกนะ
เอาไว้ฝั่งนี้
เลย
เอามันค่อยได้ต้องเจาะ
สมมติว่าถ้าเกิดไว้ตรง ไม่ work ว่ะ ก็จริงไม่ work
ไอ้เหี้ยสวยว่ะ
พี่รู้สึกว่าพี่ชอบอะไรตรงนี้ตรงที่ว่าแบบว่า คือคนเอาของหลักแสนมากับของแบบเนี้ย พี่กลับรู้สึกกับชอบของแบบนี้มากกว่าหมายถึงว่าตัวพี่เองนะมันไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าแค่รู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งใจทำมาเพื่อเราอะของชิ้นเนี้ยไอ้เหี้ยมันมีแค่ชิ้นเดียวเพื่อมึงอะ แต่ว่าทำให้มึงโดยเฉพาะอะไรแบบเนี้ยมันเลยรู้สึกดีมั้งประมาณนั้นพี่เป็นคนแบบว่า sensitive กับเหี้ยอะไรพวกนี้ก็เลยว่าพี่ชอบแล้วก็ดีใจมาก
คือตอนแรกอะผมจะจ้าง artist ทำแต่ผมรู้สึกว่าแบบกลัวพี่ไม่อินเพราะ artist คนนั้นอะถ้าทำอะจะเป็นลายเส้นเขา
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยแบบเอ้ยไหนๆก็เป็นโอกาสให้น้องด้วยเหมือนสร้างงานให้น้อง
อ่า
น้องได้ทำงานชิ้นแรกผมรู้สึกว่าน้องมันมีฝีมือแล้วกันก็
อ่าฮะ
ลองดูแล้วพี่แบงก์ก็เปิดหัวให้น้องซะ
เออแล้วเหมือนกันอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มันไม่ใช่แค่อย่างนี้เดียวดูเสื้อผมดิ
โอ้ป่าปลาโอ้จริงเหรอพี่
ลูกพี่เป็นคนทำ ตอนแรกอ่ะพี่อ่ะใส่เสื้อปลาแองเจิลไปพี่ไม่รู้ว่าลูกทำเสื้อตัวนี้ให้พี่ไปกินข้าวกันแล้วอยู่ดีก็มีเขาไป
ครับ
happy birthday ปุ้งแล้วก็เอาสาวบอกโอเคไอ้ลูกทำเสื้อมาให้พี่ถอดเสื้อปลาแองเจิล ปุ๊บพี่ใส่เสื้อลูกเลยเพราะว่าลูกบอกว่าป้าใส่หน่อยสิ
น้ำตาไหลไหม ไหลไหม
โอ้โหเฮียแม่งแบบ
น้ำตาไหลไหม
เฮียถึงจัดไม่อยากลองให้ลูกเห็นไง
แต่ว่าในใจลึกๆมัน
แต่แม่งรู้สึกดีชิบหายเลยพี่โคตรรู้สึกดีแบบรู้สึกดีชิบหายเลยเพราะว่าไอ้เหี้ยดิ
แล้วโคตร art ผมบอกเลย
มันน่ารักมากนะถูกไหมมันน่ารักมากนะถูกไหม
ใช่ครับ art
ถ้าว่าวันนี้ก็มีงานอาร์ต2ชิ้นก็คืออันนี้
จัด จริง
ชอบไม่ได้
กับเสื้อ
พี่เรื่องพี่ชอบมากนะพี่ชอบอะไรพวกนี้มากจริงจริงๆเลยบอกว่า
จริงพี่
จริงไม่ต้องซื้อของแพงกูหรอกมึงซื้ออย่างเงี้ยให้กูชอบมากเลยมึงทำด้วยตัวพวกมึงเองอ่ะกูจะดีใจมากเลยตั้งใจทำอ่ะขอบใจมากจริง
เท่าที่ดูก็น่าจะมาเลยครับพี่
สวยสวยสวย
เฮ้ยขอบใจมากแม่งน้ำตาเกือบไหลนะใช้ได้นะขอบใจมาก
แต่กรอบแล้วน่าจะแบบ
อ๋อ
ใจ
บอกแล้วทำอะไรก็ต้องไม่เหมือนคนอื่นดิวะ
โอ้แน่นอนขอบมาก
เออต้องไปหาของที่มันซื้อได้ทำไมวะ
ขอบคุณมาก
ครับพี่เพราะพี่ชอบผมก็ดีใจแล้ว
เก่งมาก มึงเก่งมาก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 
โคตรหวั่นนะพี่เอาตรง
มึงเก่งมาก
ผมยังไม่ส่งให้พี่จ๊อบดูเลยแบบ
ไอ้เหี้ยนี่มึงเก่งมากนะพี่บอกให้
ผมต้องกลั่นกรองมาก่อนแล้วแบบ
จริงมึงเก่งมาก
ใจแข็งไอ้เหี้ย ไม่ส่งให้กูดู
เอาจริงผมอยากให้เดี๋ยวให้กล้อง insert ลองให้กล้อง insert ดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงน้อง มีฝีมือนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่วาดง่ายๆนะอะไรที่วาดแบบนี้มันไม่ใช่วาดง่ายๆนะ
จ้างได้จ้างได้
ใช่ครับอยากจ้างได้จริงจ้างได้นะครับจ้างน้องก็ได้นะครับเพราะว่า รูปแบบการวาดของน้องเนี่ยคือมันทุกอย่างมันมีความหมายหมดในการวาดน้องพยายามสื่อแล้วก็วาดลงไป อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่ง่ายๆนะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่ใครทำก็ได้
วาดให้กูอันได้ปะกูไปมาที่บ้าน
จะบอกจ้างน้องได้ครับจ้างน้องได้ครับ
ตอนนี้
ไหวปะ
เดี๋ยวว่าน้องได้มีงาน
เปลี่ยนชุดแล้วก็
เพิ่มเติมแต่ว่าอย่าจ้างมันเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปกู delay หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นแต่ว่าจ้างน้องได้จ้างน้องได้นะครับเพราะว่าผมว่าเฮ้ยจริงบิวมึงเก่ง
ครับพี่
ของจริง
เออน้องมีของนะ
ยิ่งผมว่าคิดอยู่ว่าจะติดกรอบไว้ที่ห้องนอนแบบว่าเราได้เห็นทุกวัน
เอา เดี๋ยวผมไปใส่กรอบอยากได้กรอบแบบไหนแบบไม้อยากได้สีไม้หรือสีดำ
เอางี้ขึ้นไปห้องนอนพี่ดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูไป
โอ้ยเหี้ย
เอาเร็วเปิดประตู
โอเคโอเคโอเค
กำลังคิดอยู่ว่าจะหาติดห้องนอนดีกว่าไม่เพราะห้องนี้ห้องติดไม่
ไอ้ผมถือไหม ไอ้ถือปะ
work
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเดี๋ยวมันชนบันไดติดได้นะติดได้นะพี่
ไง ไงไงไง
ตรงนี้ติดได้จริงอะ
พี่หลา ลูกครอบครัว
ครอบครัวไอ้สัส ได้อย่างนี้ได้
เออได้ก็ได้วะ
ได้พี่
พี่หลา
แต่สวยนะ
ขาหวี
ลูกเขาอะ
ขา
ลูกเขาอะ
เขาติดรูปร่างรูปฝาบ้านเลยเหรอ
เออ
เรื่องบ้าหรือเปล่าใครเขาทำกันไหนที่รัก
มี
ต้องติดรูปเมียตรงฝาบ้านเหรอนะ
ใช่
สาเลือกกรอบนี้เอาสีอะไรสีไม้หรือสีดำ
สีขาวสีขาว
ขาวดีกว่าเอาเข้ากับสิ่งเนี้ย
กรอบขาวนะ
เอาขาวขาว
เอาเข้ากับพื้นเนี่ยเราจะเลือกจำได้ไหนเข้าพื้นเนี่ย
ไม่ทุกคน
โอเค
รีบนะคะลูกนอนอยู่
โอเคเร็วทำอะไรเสียงดัง
มาแทนรูปเดิม
ไม่มีคนโดนแน่นอน ไม่เดี๋ยวขึ้นสองรูปเลยเดี๋ยวขึ้นให้หมดเลย
อันนี้ไปใส่กรอบให้เลย
เฮ้ยสวยมากสวยมาก
น่าจะมีสเปคอยู่
จอด
โอ้เขาโดนไฟเรารู้สึกสดชื่นแล้ว
จัด
โอเค
ส่วนของมันนี้ไม่ใช่ของกูนะไม่ต้อง คิดว่ากูสะสมอะไรพวกนี้มึงตัดทิ้งไปได้เลยไม่ใช่ของกูนี่ไง
อ๋อที่ซื้อมาทั้งกล่องเหรอ
ครับผมใช่ฮะ
ลาบูบู
แต่พวกนี้เราซื้อมาฝากเขาเนี่ย
เฮ้ยแต่ไอ้สามมันหากล่องไม้มาใส่สวยอยู่ ไอ้สองช่องนี้ยังว่างนะครับ
ก็เพราะแม่งว่างเลยแหละ ก็เพราะไอ้ช่องเคี้ยที่แม่งว่างเลยแหละ
ก็เลยต้องเติมให้เต็มเหรอ
มาซบ
โอเค
ผมครับเยี่ยมมากเลยผมมาก
บราโวละ
ผมได้ชิ้นส่วนสำคัญของบ้านผมเพิ่มเป็นหนึ่งชิ้นแล้ว
ถือว่า mission กู complete ละปีนี้
เยี่ยมมาก ขอบมากเลยจริงดีใจมาก
นั่นแหละไม่รู้จะให้อะไรจริง
โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมน่าจะขอปิดคลิปเลยเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับทั้งของขวัญทุกอย่างเลยเพราะว่าผมจริงๆก็ขอบคุณเจ้าตัวบุคคลไปบ้างแล้วแหละแต่ก็ เพื่อผ่านคลิปนี้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะมาดูแล้วก็ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นจริงๆทุกชิ้นมีค่าสำหรับผมผมรู้ว่าแต่ละคนที่ใส่เป็นยังไงให้ของขวัญแบบนี้เพราะอะไรอะไรแบบนี้ผมเข้าใจ
เหมือนมันพอมันโตขึ้นของขวัญมันก็เริ่มเปลี่ยนไปตามอายุป่ะ
ถูกและปัญหาคือของขวัญเวลาใครให้เราก็จะรู้นะว่าเขาเป็นคนแบบไหนด้วยเรารู้เข้าใจปะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเลยบอกว่าผม
อืม
เข้าใจกับเพื่อนทุกคนที่ให้ของขวัญทุกชิ้นของขวัญทุกชิ้นที่เพื่อนให้ผมมาคือแม่งมีค่าสำหรับผมมากทุกๆชิ้นทุกๆชิ้นจริงๆคือแบบขอบคุณจริงๆจากใจเลยแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ support แล้วก็สนับสนุนกันตลอดมานะครับผมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเดี๋ยวขอเคลียร์เวลาชีวิตอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมา run YouTube แบบเต็มระบบแล้ว
เฮ้ย
ฉะนั้นก็เดี๋ยวขอรอติดตามแล้วกันนะครับขอเวลาอีกนิดนึงขอเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ
นิดนึงประมาณ3 เดือน
ไอ้จอบ
เอาพูดความจริงเหรอโทษดี
มึงหาเรื่องเหรอ
อ๋อโอเคโทษดี
เชี่ยที่ออนไลน์โดนได้สัตว์
3 วัน3 วัน
เอาว่านั่นแหละครับขอเวลาหน่อยเดี๋ยวจะ run YouTube ให้เต็มระบบคุณผู้ชมอยากดูใช่ไหมอยากดูกันมากใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเดี๋ยวเจอกันเลยผมจะพาแบบว่าไปลุยไปมันไปแบบไหนก็ตามเดี๋ยวได้ดูแบบเต็มๆครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณที่ support ผมปีนี้สารเวทแล้วขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ